เธอจะเอายังไงกันน่ะ
คุณไม่รู้สึกอะไรกับฉันแล้วเหรอ
ควินนี่ เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วรู้กันดีว่ากฎกติกาเป็นยังไงตอนที่อยู่ด้วยกันก็ตกลงกันไว้แล้วถ้ามีวันหนึ่งอีกฝ่ายไม่อยากเล่นต่อแล้วเราจะเลิกกันด้วยดีไงใช่ไหม
ก็ได้ คุณอยากจะเลิกใช่ไหม สามสิบล้าน
โอเค ฉันเตรียมไว้ให้แล้ว
เช็คเงินสดสามล้าน
จะมาแกล้งกันเหรอ ฉันบอกว่าสามสิบล้านไม่ใช่สามล้าน
คนเราต้องรู้จักรู้ตัว ถ้าฉันเป็นเธอ จะเก็บไว้ไม่หือไม่อือ เพราะถึงยังไงฉันกับสามีเธอรู้จักกันหลายสิบปีฉันลงทุนเปิดสตูดิโอให้ด้วย ยังมีโอกาสเจอกันอีกเยอะ ไม่จำเป็นต้องแตกหักกันแบบนี้
ได้ ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันจะไม่ขี้เหนียวแบบนี้หรอก คุณมีเงินตั้งเยอะ เพิ่มศูนย์อีกตัวจะเป็นไรไป บวกกับที่คุณสวมเขาให้เพื่อนรักคุณ สามสิบล้านถือว่าจิบจิบ
เธอขู่ฉันเหรอ
จะไม่ให้ก็ได้นะ จะไปขอเมียคุณก็ได้
ถ้ากล้าไปหาเขาฉันจะฆ่าเธอเดี๋ยวนี้
น่ากลัวจังเลย คอยดูเถอะ
จะบ้าหรือไงจอดรถ
คุณจะฆ่าฉันนี่ งั้นเราก็ตายไปด้วยกันเลย
นี่จอดเลย บ้าอะไรเนี่ย
ปล่อยมือนะ
นี่ จอดรถเดี๋ยวนี้เป็นบ้าอะไรของเธอ เธอบ้าอะไรของเธอ จอดซิ จอดรถ
ปล่อยมือ ลูก ลูก
造成無法改變，太多陰影收於色彩背面，這裂痕人面。